โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมาตาวะปาริโตสันเตมาณวะเทปรมัตถิโนนามิโตเทวะสังเคหิมานกาตังนะมามินมัสสามิมาตาวะปาริโตสันเตมาณวะเทปรมัตถิโน นามิตโอเทวาสังเคหิมานกาตังนามามิตนามาสามิมาตาวปาริโตสันเตมานวเทปรมัตถิโนนามิตโอเทวาสังเคหิมานกาตังนามามิตนามาสามิมาตาวปาริโตสันเตมานวเทปรมัตถิโนนามิตโอเทวาสังเคหิมานกาตังนามามิตนามาสามิมาตาวปาริโตสันเตมานวเทปรมัตถิโน นามิโตเทวสังเคหิมานกาตังนามามิตนามาสามิมาตาวปาริโตสันเตมาณวเทปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานกาตังนามามิตนามาสามิมาตาวปาริโตสันเตมาณวเทปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานกาตังนามามิตนามาสามิมาตาวปาริโตสันเตมาณวเทปรมัตถิน นามิตโตเทวสังเคหิมานกาตังนามามินามาสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะเทปรมัตถิโนนามิโตเทวาสังเคหิมานกาตังนามามินามาสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะเทปรมัตถิโนนามิโตเทวาสังเคหิมานกาตังนามามินามาสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะเทปรมัตถิโน นามิโตเทวาสังเคหิมานกาตังนามามินามาสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะเทปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานกาตังนามามินามาสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะเทปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานกาตังนามามินามาสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะเทปรมัตถิโน นามิโตเทวสังเคหิมานกาตังนามามินามัสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะเทปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานกาตังนามามินามัสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะเทปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานกาตังนามามินามัสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะเทปรมัตถิโน นามิตโตเทวาสังเคหิมานกาตังนามามินามัสสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะเทปรมัตถิโนนามิตโตเทวาสังเคหิมานกาตังนามามินามัสสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะเทปรมัตถิโนนามิตโตเทวาสังเคหิมานกาตังนามามินามัสสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะเทปรมัตถิโน นามิโตเทวสังเคหิมานกาตังนามามินามาสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะเทปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานกาตังนามามินามาสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะเทปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานกาตังนามามินามาสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะเทปรมัตถิโน นามิโตเทวสังเคหิมานกาตังนามามินามาสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะเทปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานกาตังนามามินามาสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะเทปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานกาตังนามามินามาสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะเทปรมัตถิโน นามิตโตเทวาสังเคหิมานกาตังนามามินามัสสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะเทปรมัตถิโนนามิโตเทวาสังเคหิมานกาตังนามามินามัสสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะเทปรมัตถิโนนามิตโตเทวาสังเคหิมานกาตังนามามินามัสสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะเทปรมัตถิโน นามิโตเทวสังเคหิมานกาตังนามามินามัสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะเทปรมั m a t t h นามิโตเทวสังเคหิมานกาตังนามามินามัสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะเทปรมั m a t t h นามิโตเทวสังเคหิมานกาตังนามามินามัสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะเทปรมั m a t t h นามิตโตเทวาสังเคหิมานกาตังนามามินามัสสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะเทปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานกาตังนามามินามัสสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะเทปรมัตถิโนนามิตโตเทวสังเคหิมานกาตังนามามินามัสสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะเทปรมัตถิโน นามิตตเทวาสังเคหิมานกาตังนามามินามาสามิมาตาวปาริโตสันเตมาณวเทปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานกาตังนามามินามาสามิมาตาวปาริโตสันเตมาณวเทปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานกาตังนามามินามาสามิมาตาวปาริโตสันเตมาณวเทปรมัตถิโน นามิโตเทวสังเคหิมานกาตังนามามินามาสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะเทปรมัตถิโนนามิโตเทวาสังเคหิมานกาตังนามามินามาสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะเทปรมัตถิโนนามิโตเทวาสังเคหิมานกาตังนามามินามาสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะเทปรมัตถิโน นามิโตเทวสังเคหิมานกาตังนามามินามาสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะเทปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานกาตังนามามินามาสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะเทปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานกาตังนามามินามาสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะเทปรมัตถิโน นามิโตเทวสังเคหิมานกาตังนามามินามัสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะเทปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานกาตังนามามินามัสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะเทปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานกาตังนามามินามัสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะเทปรมัตถิโน นามิตโตเทวาสังเคหิมานกาตังนามามินามาสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะเทปรมัตถิโนนามิตโตเทวาสังเคหิมานกาตังนามามินามาสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะเทปรมัตถิโนนามิตโตเทวาสังเคหิมานกาตังนามามินามาสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะเทปรมัตถิโน นามิโตเทวสังเคหิมานกาตังนามามินามาสามิมาตาวปาริโตสันเตมาณวเทปรมตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานกาตังนามามินามาสามิมาตาวปาริโตสันเตมาณวเทปรมตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานกาตังนามามินามาสามิมาตาวปาริโตสันเตมาณวเทปรมตถิโน นามิโตเทวสังเคหิมานกาตังนามามินามาสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะเทปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานกาตังนามามินามาสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะเทปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานกาตังนามามินามาสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะเทปรมัตถิโน นามิโตเทวาสังเขหิมาณกาตังนามามินามัสสามิมาตาวาปาริโตสันเตมาณวุธีปรมัตถิโนนามิโตเทวาสังเขหิมาณกาตังนามามินามัสสามิมาตาวาปาริโตสันเตมาณวุธีปรมัตถิโนนามิโตเทวาสังเขหิมาณกาตังนามามินามัสสามิมาตาวาปาริโตสันเตมาณวุธีปรมัตถิโน นามิโตเทวสังเคหิมานกาตังนามามินามัสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะเทปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานกาตังนามามินามัสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะเทปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานกาตังนามามินามัสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะเทปรมัตถิโน นามิตโตเทวาสังเคหิมานกาตังนามามินามัสสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะเทปรมัตถิโนนามิตโตเทวสังเคหิมานกาตังนามามินามัสสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะเทปรมัตถิโนนามิตโตเทวสังเคหิมานกาตังนามามินามัสสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะเทปรมัตถิโน นามิโตเทวสังเคหิมานกาตังนามามิตนามาสัมมิมาตาวปาริโตสันเตมาณวเทปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานกาตังนามามิตนามาสัมมิมาตาวปาริโตสันเตมาณวเทปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานกาตังนามามิตนามาสัมมิมาตาวปาริโตสันเตมาณวเทปรมัตถิโน นามิตโตเทวาสังเคหิมานกาตังนามามินามาสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะเทปรมัตถิโนนามิโตเทวาสังเคหิมานกาตังนามามินามาสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะเทปรมัตถิโนนามิโตเทวาสังเคหิมานกาตังนามามินามาสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะเทปรมัตถิโน นามิโตเทวาสังเคหิมานกาตังนามามินามาสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะเทปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานกาตังนามามินามาสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะเทปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานกาตังนามามินามาสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะเทปรมัตถิโน นามิโตเทวสังเคหิมานกาตังนามามิตนามาสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะอเทปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานกาตังนามามิตนามาสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะอเทปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานกาตังนามามิตนามาสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะอเทปรมัตถิโน นามิตโตเทวาสังเคหิมานกาตังนามามินามาสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะเทปรมัตถิโนนามิตโตเทวสังเคหิมานกาตังนามามินามาสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะเทปรมัตถิโนนามิตโตเทวสังเคหิมานกาตังนามามินามาสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะเทปรมัตถิโน นามิโตเทวสังเคหิมานกาตังนามามินามาสัมมิมาตาวปาริโตสันเตมาณวเทปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานกาตังนามามินามาสัมมิมาตาวปาริโตสันเตมาณวเทปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานกาตังนามามินามาสัมมิมาตาวปาริโตสันเตมาณวเทปรมัตถิน นามิตโตเทวสังเคหิมานกาตังนามามินามาสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะเทปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานกาตังนามามินามาสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะเทปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานกาตังนามามินามาสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะเทปรมัตถิโน นามิตโตเทวสังเคหิมานกาตังนามามินามัสสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะเทปรมัตถิโนนามิตโตเทวสังเคหิมานกาตังนามามินามัสสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะเทปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานกาตังนามามินามัสสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะเทปรมัตถิโน นามิโตเทวสังเคหิมานกาตังนามามินามัสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะเทปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานกาตังนามามินามัสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะเทปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานกาตังนามามินามัสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะเทปรมัตถิโน นามิตโตเทวสังเคหิมานกาตังนามามินามัสสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะเทปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานกาตังนามามินามัสสามิมาตาวปาริโตสันเตมานะเทปรมัตถิโนนามิตโตเทวสังเคหิมานกาตังนามามินามัสสามิ มาตาวปาริโตสันเตมานาอเธีปรมัตถิโนนามิโตเทวาสังเคหิมานะกาตังนัมามินัมัสสัมมาตาวปาริโตสันเตมานาอเธีปรมัตถิโนนามิโตเทวาสังเคหิมานะกาตังนัมามินัมัสสัมิามาตินามวาสาะมิมัตาวปาริโตสันเตมานาอเธีปรมัตถิโนนามิโตเทวาสังเคหิมานะกาตังนัมามินัมัสสัมิ